สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจมคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับผมเลือกเอาเกมเวลา 01:45 นะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมาฝากแฟนๆในคลิปนี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับ 9 ครับเชฟยูเนี่ยมี 61 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้สโต๊กมา 0-1 นะครับตัวหลักๆมีโอลิเวอร์นอร์วูดจอห์นเฟล็กมอร์แกนกิฟไว้นะครับยืนข้างหน้าฝั่งของทีมเยือนอย่างควีนส์ปาร์คครับ59 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับฟูลแลมมา 0-2 นะครับสตีเฟนโยฮันสันจอร์จโทมัสข้างหน้าเป็นลีดอนไดนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นต่อนะครับแน่นอนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังมีลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟนะครับจริงๆผลงานช่วงหลังดีขึ้นครับเพิ่งมาสะดุดในเกมล่าสุดในขณะที่ QPR ไม่เอาอะไรเลยครับแพ้มา3เกมติดดูแล้วเกมนี้เชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมมองว่าสกอร์ที่เป็นไปได้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะไป2-1 ดังนั้นคอนเฟิร์มครับไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเจอหน้าเจอตากันเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกนะ 2:00 ตรงนะเบนฟิก้าจะพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองเบนฟิก้าชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลชนะ4แพ้1จาก5นัดหลังสุดนะคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดในประวัติศาสตร์เนี่ย4เกมและเป็นเบนฟิก้าทำได้ดีกว่านะชนะได้3นัดและเป็นลิเวอร์พูลชนะแค่นัดเดียวนะครับตัวผู้เล่นกับเบนฟิก้าวันนี้นะครับนิโคลัสโซตาเมนดี้ตรงกลางจูเลียนไวเกิลและกองหน้าอย่างดาวินนูเยสนะส่วนลิเวอร์พูลนะครับเวอร์จิลฟันไดจอห์นเฮนเดอร์สันโมซาลาพร้อมทั้งหมดคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกไปบังคับชนะ2ประตูแฟนๆถึงจะเฮได้1ประตูไม่พอนะต้อง2ประตูโอ้โหซึ่งยดำดูแล้วโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะบุกชนะมันก็สูงแหละช่วงนี้กำลังมั่นใจมากแต่เบนฟิก้าเองก็ประมาทไม่ได้พวกเขาเล่นในบ้านดีด้วยเนาะเอาเป็นว่าโอกาสที่ชนะลิเวอร์พูลมีแต่เจ๊ดำมองว่าไม่น่าทะลุถึง2ลูกนะเพราะฉะนั้นวันนี้สกอร์ที่เขาว่าจะเกิดขึ้นนะครับเบนฟิก้าแพ้ลิเวอร์พูล0-1นะครับอ่ะ ที่เด็ดเจ๊ดำวันนี้มองเจ้าถิ่นนะครับเบนฟิก้า ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามมันได้นะครับกับ3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางเลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับที่เด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละ1คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่1คู่ในเรื่องมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศเกมแรกนะครับในเวลา 2:00 ตรงเราไปดูเกมที่เอติฮัดสเตเดียมกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ3จากลาลิก้าสเปนนะครับ โดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับแมนซิตี้ไม่มีแพ้นะครับเป็นการชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 เกมล่าสุดเอาชนะเบอร์ลี่มา 2-0 ครับส่วนทางแอตเลติโกมาดริดสุดยอดนะครับชนะมา 5 เกมติดครับเกมล่าสุดเอาชนะเดปอร์ติโวอาลาเบสมา 4-1 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ซิตี้ข้างหลังแนวรับจะมีจอห์นสโตนครับตรงกลางเควินเดอบรอยและหน้าเป้าจะใช้เป็น false nine อย่างทางฟิลโฟเดนนะครับส่วนทางแอตเลติโกมาดริดตราหมีเนี่ยข้างหลังจะมีทางสเตฟานซาวิชครับตรงกลางโกเก้หน้าเป้ามอมกัดหลุยส์โซเรสลงแน่นะฮะก็ต้องบอกว่าซิตี้วันนี้มีจุดอ่อนแค่จุดเดียวปัญหาแค่จุดเดียวคือไม่มีดิอาสในแนวรับก็น่าจะทำให้คุณภาพลดลงไปนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเกมรุกช่วงหลังๆก็ฝืดไปด้วยเหมือนกันนะครับต้องมาเจอแอตเลติโกมาดริดที่อยู่ในช่วงที่ peak มากๆนะฮะชนะมาเกมติดอย่างที่บอกแล้วเดียโกซิเมโอเน่เนี่ยเก่งในเรื่องแท็กติกในการเล่นเกมแบบนี้สร้างความรำคาญสร้างความหงุดหงิดให้คู่แข่งเนี่ย แท็กติกของซิเมโอเน่เนี่ยสุดยอดจริงๆในแนวนี้นะฮะและที่สำคัญคือซิเมโอเน่เพิ่งจะเสียคุณพ่อไปนะครับวันนี้นักฟุตบอลในทีมน่าจะวิ่งเต็มที่เพื่อโค้ชของพวกเขานะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสู้ได้ดีครับเต็มที่ผมมองว่าจะแพ้แค่ลูกเดียวครับมุมเสมอสูงแต่ผมมองว่าซิตี้เต็มที่ก็เฉือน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 ครับผมว่า1-0ครับแมนซิตี้จะเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้แค่นี้ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดนะครับรับรองว่ามีพวกเรา3ประสานคอยเสิร์ฟซ่อนเสิร์ฟป้อนข้อมูลดีๆให้คุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ